สวัสดีครับ FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เวลากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะฮะที่ลิเวอร์พูลสามารถบุกเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปได้1-0ได้ประตูโทนจากการทำเข้าประตูตัวเองของนิโคลัส ตายาฟิโก้นะครับซึ่งสามารถทำให้หงแดงเก็บ3แต้มเข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันในประเด็นของเรือใบสีฟ้ากับเสือใต้ด้วยแล้วกันฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องทางนี้ยินดีต้อนรับครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นที่สำหรับแฟนบอลทุกสโมสรครับ ว่ากันนะครับในประเด็นของลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมผมมีประมาณ 4-5 ประเด็นร้อนประเด็นใหญ่เลยครับที่มาคุยกันแล้วก็โฟกัสกันนะครับเรื่องแรกครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับของเจอร์เก้น คล็อปนาทีนี้คือ clean sheet ไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีไหนก็ตามทีจะเล่นสวยงามเล่นไม่ดีเล่นย่ำแย่แต่ clean sheet เป็นสิ่งที่ทีมต้องการเป็นอย่างมากยามนี้ครับคุณลองนึกดูนะฮะด้วยสถานการณ์ที่ไม่เหมือนเดิมทีมที่เสียประตูบ่อยนะครับในช่วงต้นฤดูกาล มีความเคลือบแคลงสงสัยในตัวของอาเดรียนนทวารมือ2การไม่มีเฟอร์กีฟันไดซึ่งเป็นหัวใจแนวรับและยังจะไม่สามารถใช้งานเจียวมาติบกองหลังที่สามารถไว้ใจได้คนหนึ่งจะต้องใช้ฟาบินโญ่นะครับขยับจากแดนกลางมายืนเป็นเซนเตอร์ครับ การใช้โจโกเมสกับฟาบินโญ่ซึ่งเป็นคู่ที่ 35 ในการออกสตาร์ทเกมของเจนคล็อปแล้วโจโกเมสกับฟาบินโญ่ไม่ค่อยได้เล่นร่วมกันหนำซ้ำนะครับแดนกลางก็ไม่ได้เป็นชุดใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง และอย่าลืมว่าในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้น นับตั้งแต่ปี 2008 ลิเวอร์พูลไม่เคยชนะเกมเยือนเลย แต่การได้คลีนชีตจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแม้ว่าจะมีเสียวไส้มีโอกาสในการเสียประตู คู่แข่งมีการยิงชนเสา มีการยิงติดบล็อกอะไรนู่นนี่นั่น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคลีนชีตมันคือการเรียกความมั่นใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ของลิเวอร์พูลนะครับ ประเด็นที่2ครับ ที่มาของคลีนชีตก็คือฟอร์มยอดเยี่ยมของฟาบินโญ่ครับฟาบินโญ่เป็น เซนเตอร์ที่สุดยอดมากครับในเกมเมื่อคืนนี้แน่ละฮะในรอบ2ปีที่ผ่านมาเฟอร์กีฟันไดไม่พลาดเลยสักเกมสำหรับในเกมเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งนี่คือเกมแรกเลยนะครับของลิเวอร์พูลที่ไม่มีหัวใจในแนวรับอย่างเฟอร์กีฟันไดครับ และการใช้งานคู่กันระหว่างโจโกเมสกับฟาบินโญ่ถือว่าใหม่ซึ่งแน่นอนครับก็ไม่แปลกใจถ้าหากว่าเดอะคอปจะมีความเป็นกังวลสำหรับการทำงานของคู่นี้ แม้ว่าโจโกเมสจะเป็นเซนเตอร์ธรรมชาติแต่ที่ผ่านมาเขาก็เล่นแบบผิดเพี้ยน3วันดี4วันป่วยไร้ความสม่ำเสมอ ในขณะที่ฟาบินโญ่ครับ แม้ว่าในซีซั่นนี้เคยเล่นตำแหน่งเซนเตอร์มาแล้ว ในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซี แต่อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดเลยครับ เขาเก่ง และก็ร้ายกาจในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับครับ แม้ว่าในช่วง ที่เคยค้าแข่งกับโมนาโก เขาเคยจะออกสตาร์ทเป็นกองหลังมาก่อน เคยเล่นตำแหน่งแบ็คขวา เคยเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ แต่ถ้าเจาะลึกลงไปครับ ตำแหน่งแบ็คขวาคือตำแหน่งที่เขาเล่นบ่อยที่สุดครับ ในขณะที่ในช่วงเวลาค้าแข่งกับโมนาโกนั้น ฟาบินโญ่เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น และการที่ต้องเสียบนะครับคนที่ทดแทนไม่ได้เลยอย่างเฟอร์กิล ฟานไดค์ย่อมเป็นเป้าสายตาครับ แต่สรุปแล้วโอ้โหบอกเลย ฟาบินโญ่เปรียบเสมือน New VVD ครับเขาเล่นได้คล้ายๆกับเฟอร์กิล ฟานไดค์เลยอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่า แต่ก็ดูดีกว่าเซนเตอร์แบ็กที่มีอยู่ในเวลานี้ของลิเวอร์พูล เมื่อคืนนี้นะครับสิ่งที่ฟาบินโญ่ฉายออกมาคือความเป็นผู้นำ เขาพยายามตะโกนคอยสั่งการคอยปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีม คอยกระตุ้นโจโกเมส คอยสื่อสารกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคอยพูดคุยกับบรรดาแดนกลาง คือพยายามที่จะเปิดปากให้มากที่สุดครับ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่เฟอร์กิล ฟานไดค์ที่ทำแบบนั้น แต่ก็ถือว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆสำหรับการเป็นผู้นำในแนวรับมันต้องแบบนี้ครับ จะมาเล่นแบบติ๋มๆจะไม่ค่อยได้พูดอะไร จะไม่ส่งเสียงอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ กองหลังมันต้องส่งเสียงครับ กองหลังมันต้องกระตุ้น เพราะว่ากองหลังคือจุดจุดหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่ามันเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง เห็นข้างหน้า เห็นแดนกลาง เห็นกองหน้า เห็นด้านซ้าย เห็นด้านขวา เห็นหมดเลย ซึ่งฟาบินโญ่เป็นแบบนั้น แล้วผลงานส่วนตัวของฟาบินโญ่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ สกัดบอลจากเท้าคู่แข่งเนี่ย4ครั้ง แย่งลูกส่ง 4 ครั้ง เคลียร์จังหวะอันตราย 9 ครั้ง สกัดลูกยิงจากดูซานทาดิชจากเส้นประตู นี่ถือว่าเป็นผลงานระดับ masterpiece ไม่มีเขาลิเวอร์พูลเสียประตูไปแล้วครับ ซึ่งถ้าเขาอ่านเกมผิดช้าไปนิดเดียว ลิเวอร์พูลอาจจะมีหายนะเกิดขึ้นก็ได้ในเกมเมื่อคืน แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คืออะไรรู้ไหมครับ 8 เกมในซีซั่นนี้ทุกรายการ ลิเวอร์พูลเนี่ยรักษาคลีนชีตได้ 3 ครับ แล้ว 2 ใน 3 นั้น มีฟาบินโญ่เล่นเป็นบทบาทเซนเตอร์ฮาฟ นี่คือสิ่งที่เราต้องบอกเลยนะครับว่าฟาบินโญ่ทำได้ดีมากๆ การอ่านเกม การตัดบอล การตัดสินใจ การเป็นผู้นำเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กองหลังที่ดีควรจะมีฟาบินโญ่เขามีครับ แล้วพอฟาบินโญ่เล่นแบบนี้มันเลยทำให้โจโกเมสไม่ได้เป็นโจโกเหม่อครับ เมื่อวานเป็นโจโกเน้นเน้นทุกจังหวะเลย เล่นได้ชัวร์แทบจะไม่มีความผิดพลาดให้เห็นครับ จังหวะไหนเคลียร์ได้เคลียร์ไม่ยึกยักไม่ลีลา เอาความแน่นอนเป็นที่ตั้ง นั่นคือสิ่งที่ดีครับ แล้วมันเลยทำให้เจอร์เก้นคล็อปอุ่นใจมากขึ้น นี่คือประเด็นที่2นะครับประเด็นที่ 3 ต่อมาครับสิ่งที่เราได้เห็นจากเกมเมื่อคืนขุมกำลังเชิงลึกที่ชัดเจนมากขึ้นครับ แดนกลางปรับเปลี่ยนในคู่เซนเตอร์ไม่พอครับเกมเมื่อคืนนี้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจนคล็อปกล้าที่ตัดสินใจในการที่จะ rotation แผงกองกลางยกแผงเลย โดยส่งจีนี่ วานาดุมเจมส์มิลเนอร์และเคอร์ติสโจนมาเป็นแผงมิดฟิลด์ตัวจริงที่เจอกับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ จอร์แดนเดอร์สันถูกพักเอาไว้หลังจากที่แพทย์ยังบอกกับทางเจนคล็อปบอกว่าถ้าให้ดีเนี่ยส่งจอร์แดนเดอร์สันลงเล่นสัก 45 นาทีก็พอถ้า 90 นาทีมันจะดูเสี่ยงเกินไป เตียโก้กาตาร่าสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ส่วนฟาบินโญ่ก็ถอยต่ำลงมาเล่นเซนเตอร์พอเปลี่ยนแผงกองกลางยกแผงเนี่ยแสดงว่าคล็อปก็มั่นใจในขุมกำลังที่มีอยู่มากพอสมควรครับ เท่านั้นไม่พอนะครับในช่วงระหว่างเกมคล็อปยังกล้าที่จะเปลี่ยนกองหน้ายกแผงฮะโดยส่งเดียโก้โชตาทาคุมิมินามิโนะเซดานติโกรีลงมาเล่นแทนบรรดากองหน้าด้วยครับ นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นว่าขุมกำลังเชิงลึกของลิเวอร์พูลก็พร้อมมากกว่าเดิมกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ต่อไปเราจะได้เห็นว่าดิโก้โจตาทาคุมิมินามิโนะหรือจะเป็นเคอร์ซิสโจนก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเวทีนี้หรือจะเป็นในพรีเมียร์ลีกก็ได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เผชิญอยู่ในแต่ละเกม ข้อที่ 4 ครับคือคล็อปตัดสินใจและแก้เกมได้ดีครับ เกมนัดนี้ถ้าใครได้สังเกตนะครับคือเกมครึ่งแรกเนี่ย แดนกลางของลิเวอร์พูลจะยังขาดความสมดุล พอคล็อปเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่สมดุลนะมันมีปัญหาอยู่นะมันมีช่องโหว่ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมคอยเจาะได้อยู่นะ เสร็จสรรพครึ่งหลังครับคล็อปไม่รอช้าฮะเปลี่ยนทันทีต้องมีการแก้ไข นำเอา balance ที่ถูกต้องเข้ามาอยู่กับทีมให้ได้ซึ่งตอนแรกถ้าเปลี่ยนตัวกองกลางเนี่ยแน่นอนครับ ถ้าไม่ใช่เจมส์มิลเนอร์ก็คงต้องเป็นเคอร์ติสโจนแน่ๆแล้วก็ยึดมั่นเอาจินี่วาดุมอยู่กับทีมต่อแต่สุดท้ายคล็อปเขาเลือกเอาโจนส์ครับเราใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลงไปเล่นแทนซึ่งพอมีกัปตันลงเล่นครับบรรยากาศภายในทีมสงบทันทีมีความนิ่งมากขึ้นมีความละเอียดในเรื่องของการงานมากขึ้นมีความรอบคอบในเรื่องของการเล่นมากขึ้นลิเวอร์พูลค่อยๆสร้างโอกาสได้ทีละเล็กทีละน้อย ภาพรวมเนี่ยครองเกมได้ดีกว่าครึ่งแรกอย่างเห็นได้ชัดครับ นี่คือสิ่งแรกครับที่เราได้เห็นจากการตัดสินใจของคล็อปต่อมาครับในช่วงประมาณนาทีที่ 60-61 คล็อปก็ตัดสินใจเลยครับไม่รอช้าถอดซาร่ามาเน่ฟีมิโนออกจากทีมครับเพราะว่าเขายังมีโปรแกรมหนักอยู่เหมือนกันคือสุดสัปดาห์นี้เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ต้องการความสดความขยันความห้าวจากผู้เล่นชุด 2 ลงมาบดขยี้พวกพลังหนุ่มของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ ก็เลยมีการส่งเอาโชต้าทาคุมิมินามิโนะแล้วก็เซดานเซกุรีลงมาผลปรากฏว่าทุกคนตอบโจทย์ความต้องการของคล็อปได้ทั้งหมดเลยครับนี่คือสิ่งที่เราต้องบอกเลยนะครับว่าคล็อปตัดใจดีแก้เกมได้ดี และข้อดีข้อที่ 5 ครับ มินามิโนะกับดิโก้โชต้าเป็นตัวเลือกที่ใช่สุดๆครับนาทีนี้ มินามิโนะกับโชต้านะครับมีความโดดเด่นมีความหวือหวาและสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้อย่างมินามิโนะเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เคลื่อนที่ได้ดีอยู่แล้วครับหาช่องทางหาที่ว่างได้ดีในการยิงประตูแล้วเขาเองก็ทำให้อันเดรโอนาน่าต้องเซฟถึง2ครั้ง2คราครับ มีจังหวะพลิกตัวหลอกมีจังหวะดึงเกมช้ามีจังหวะเร่งสปีดเรียกได้ว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คล็อปต้องการเลยขาดเพียงอย่างเดียวครับก็คือการมีชื่อบน scoreboard ในเกมเมื่อคืนนี้ในขณะที่เดียโกโจต้าครับลงมาแล้วสร้างความปั่นป่วนคุกคามแนวรับของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้พอสมควร เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลติดเท้าครับเสียบอลเนี่ยยากมากเซนส์ดีออกบอลไวครับรู้จังหวะไหนควรจะวิ่งรู้จังหวะไหนควรจะจ่ายรู้จังหวะไหนควรจะประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งดูแล้วภาพรวม โชต้ามินามิโนะดูดีมากครับดูดีกว่าเซดานกิรี่ด้วยซ้ำไปดังนั้นอนาคตข้างหน้าครับเราคงได้เห็นมินามิโนะกับโชต้าจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกันก็ได้ ส่วน แง่บวกข้อสุดท้าย ถ้าจะหา นักเตะปิดทองหลังพระนะฮะนักเตะที่ไม่ได้โดดเด่นในสายตาคนอื่นแต่มีความสำคัญต่อทีมมาก เมื่อคืนนี้เนี่ย ผมยังโฟกัสกับหลากหลายตำแหน่งจนสรุปแล้วได้ นักเตะปิดทองหลังพระจริงๆครับก็คือเจมส์มิลเนอร์ เจมส์มิลเนอร์ครับคุณได้รับเครดิตตรงนี้ครับแม้ว่าเขาจะดูไม่โดดเด่นแต่มีความขยันเป็นอย่างมากวิ่งเยอะมากทุ่มเทสุดๆมุ่งมั่นเกินร้อยครับเป็นนักเตะที่วิ่งเยอะสัมผัสบอลเยอะจ่ายบอลเข้าเป้าก็มากพอสมควร จ่ายบอลเข้าเป้าไปถึง50ครั้ง มากที่สุดของแผงมิดฟิลด์นะครับดังนั้นตำแหน่งนักเตะปิดทองหลังพระเนี่ย ต้องมอบให้กับทางเจมส์มิลเนอร์ แต่ถ้ามองถึงประเด็นในแง่ลบมีอยู่ข้อเดียวครับไม่มีข้อไหนเลยฮะ ก็คืออาเดรียน นายทวารมือสองของหงแดงยังน่าเป็นห่วง เกมป้องกันของอาเดรียนครับต้องบอกเลยนะครับว่ายังดูสับสนดูวุ่นวายดูเลอะเทอะยังไงก็ไม่รู้อย่างแรกก่อนเลยนะครับเรื่องการออกบอลการเล่นบอลด้วยเท้าเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการเล่นบอลด้วยเท้าของอาเดรียนยังห่างไกลอลิสซงเบเกอร์อยู่หลายช่วงตัว พอได้บอลมาปุ๊บนะครับอาเดรียนเนี่ยจะตัดสินใจแบบหัวตูมเดียวเพราะว่าเขารู้ตัวครับถ้าหากว่าเขาจับบอลสัมผัสบอลคิดนานเกินไปแล้วรอโดน press เนี่ยมีโอกาสที่จะเสียประตูดังนั้นเขาเลยไม่ค่อยมั่นใจมีการหัวตูมเดียวก็บ่อยครั้งมาก หรือจะเป็นในจังหวะที่กองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยมีการส่งบอลคืนให้กับอาเดรียนนะครับในช่วงนาที 15-16 ถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะ ก็ยังสามารถทำให้มันหวาดเสียวได้เลยทั้งๆที่ไม่มีอะไรเลยครับจังหวะนั้นเนี่ยเขารอนานเกิน ดูซานทาดิสไล่ press เข้ามาเขาก็เลยเตะไปทั้งนั้นครับแล้วไปอัดโดนทาดิชครับยังดีที่ว่ารอดการเสียประตูฮะ หรือจะเป็นการชกบอลลูกกลางอากาศก็ยังทำไม่ดี อาเดรียนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าใครสังเกตนะครับชอบชกบอลแล้วมันตกอยู่บริเวณกรอบเขตโทษของตัวเองครับ ซึ่งยังโชคดีที่ว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยไม่คมพอถ้าเจอกับทีมที่เขี้ยวกว่านี้ โหดกว่านี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าจังหวะเหล่านั้นเนี่ยเสียประตูแบบง่ายๆไปแล้ว แม้ว่าข้อดีของเขาก็มีนะครับคือพวก shot stopping พวกที่แบบว่าเซฟลูกยากๆดวลตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาเซฟได้ทำได้แต่ว่าเฮ้ย คุณเป็นนายประตูการชกการออกมาเล่นลูกกลางอากาศคุณต้องดีการใช้เท้าคุณก็ต้องดี ทำอย่างไรก็ได้ครับให้เพื่อนร่วมทีมรู้สึกอุ่นใจแต่ถ้าคุณเล่นแบบนี้ยังเฟอะฟ้าไปชนกับโจโกเมส ยังใช้เท้าไม่ดีอะไรแบบนี้ยังไงก็ไม่อุ่นใจหรอกครับ แล้วนายประตูแบบนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยปกป้องยากครับ รอเวลาอย่างเดียวครับแฟนบอลลิเวอร์พูลคือรอเวลาให้อลิสซงเบเกอร์หายเจ็บกลับมาให้เร็วที่สุดครับแล้วอาเดรียนก็ลดสถานะจากมือหนึ่งเป็นมือสองเหมือนเดิมนี่คงน่าจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลอุ่นใจกันมากขึ้นนะครับ ท้ายสุดนี้ครับโอเคอาจจะไม่ใช่เกมที่สวยงามครับแต่ชัยชนะคือสิ่งสำคัญที่สุดและ คลีนชีตคือสิ่งที่คล็อปกับลูกทีมต้องการที่สุดในช่วงณเวลานี้ครับ ปิดท้ายกันที่ประเด็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นิดนึงครับแมนซิตี้เมื่อคืนนี้เนี่ยก็เล่นในบ้านเจอกับทาง FC ปอร์โตชนะไปได้3-1โดนนำไปก่อนด้วยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจครับยังเล่นด้วยสเต็ปเดิมๆตามที่ตัวเองถนัดค่อยๆเซตค่อยๆลำเลียงบอลค่อยๆ หาจังหวะค่อยๆหาโอกาส สร้างสรรค์การทำประตูนะครับแม้ว่าจะตะกุกตะกักบ้างนะครับในช่วง30นาทีแรก แล้วก็ค่อยมาดีในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับแต่พวกเขาก็มาได้จุดโทษนะครับซึ่งเปเป้ปอประมุกนะฮะไปชนราฮิมสเตอร์ลิงโอ้โหเต็มเต็มแล้วก็ซิโก้เอกุเรกุลก็ยิงเข้าไปไม่พลาดนะครับ จากนั้นมาได้ 2-1 ครับในช่วงครึ่งหลังครับ เป็นลูกฟรีคิกสุดสวยเลยของอิลคายกูดูกันสวยมากครับลูกนี้ยิงโค้งปั่นข้ามกำแพงมนุษย์ของ FC ปอร์โตเสียบตาข่ายอย่างสุดยอดเป็นอีกหนึ่งฟรีคิกที่ตราตรึงพวกเราเหมือนกันนะครับเพราะมันสวยจริงจากนั้นมาได้ลูกปิดกล่องนะครับจากเฟรานตอเรสครับลูกเปิดของฟิลโฟเดน สิ่งที่ได้เห็นจากเกมนี้ของเรือใบสีฟ้าครับคือการเอาตัวรอดแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีเควินเดอบรอยครับแต่อย่างน้อย เกมนัดนี้ก็เริ่มที่จะมีตัวหลักๆกลับมาละอย่างเช่นบานาโนซินบาก็สามารถเล่นในแผงมิดฟิลด์ได้ กองหน้าก็มีราฮิมสเตอร์ลิง ด้านขวาก็มีริยาดมาเรสครับกองหน้าตัวเป้าเป็นเซโกอากุโรกุลอาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ น่าพึงพอใจแนวรับ ไม่ได้เสียประตูง่ายขนาดนั้นครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าแนวรับของแมนซิตี้ก็ โชคดีเหมือนกันเพราะว่าเอเดซอนเองก็พลาดด้วยไปเตะบอลผิดเหลี่ยมเข้าทางปืน FC ปอร์โตยังดีที่ว่าไม่เสียประตูแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งครับคือการเปลี่ยนตัวของเป๊ป เรียกได้ว่าสร้าง Impact ได้นะครับการเปลี่ยนตัวในช่วงนาที 68-69 นะครับที่ส่งเอาฟิลโฟเดนกับเฟรานตอเรสลงมาหลังจากที่ได้ประตูนำ 2-1 ไปแล้วเนี่ย มันสร้าง Impact ได้จริงๆครับมันทำให้เกมรุกของแมนซิตี้เนี่ยมีความไหลลื่นมากขึ้น มีการประสานงานที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นโดยเฉพาะ ฟิลโฟเดนกับเฟร์ราน ตอเรสเนี่ยบอกเลยนะครับว่า2คนนี้ sync กันลิงก์กันเป็นอย่างดีครับ ฟิลโฟเดนเนี่ยเราไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะว่าเขาเองก็ยกระดับการเล่นได้ดีอยู่แล้วครับสามารถที่จะเป็นตัวหลักของทีมทีมนี้ได้แต่เฟร์ราน ตอเรสเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่แน่นอนครับมันต้องมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นว่าเด็กคนนี้เจ๋งจริงหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าในเกมนี้เขาก็สามารถที่จะเป็นตัวหลักของทีมได้เหมือนกันสิ่งหนึ่งที่เราต้องชมจากในเคสของเฟร์ราน ตอเรสก็คือเขาเป็นปีกที่มีเซนส์บอลในการทำประตูค่อนข้างดีหาจังหวะดีหาพื้นที่ดีแล้วก็จบสกอร์ได้ดีอย่างเกมล่าสุดเขาก็ทำได้นะครับแต่ ข่าวร้ายข้อร้ายของเรือใบสีฟ้าก็คืออาการบาดเจ็บรบกวนของนักเตะ ล่าสุดครับเฟร์นันดินโญ่กองกลางบราซิเลียนตัวเก่านะครับแหมเป็นอีกหนึ่งเคสที่เรือใบสีฟ้าต้องสูญเสียนะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนระหว่างลงสนามมาเป็นตัวสำรองครับในช่วงท้ายๆซึ่งปัญหาบาดเจ็บที่ขาครับมันเป็นสิ่งที่น่ากังวลแล้วเป๊ปเองก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าทางเฟร์นันดินโญ่เนี่ยต้องพักเท่าไหร่ตามสื่อบอกว่าน่าจะประมาณ4สัปดาห์นี่ถือว่าเป็นข่าวร้ายเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากนับรวมเฟร์นันดินโญ่ไปแล้ว แมนซิตี้มีปัญหากับนักเตะชุดใหญ่เนี่ยถึง6รายไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้นกราเบรียลเชซุสเองก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแบงชแมงเมนดี้ก็ต้องพักราวๆ1เดือนนะครับในขณะที่นาธานอาเก้นะครับมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่เปิดบ้านชนะอาร์เซนอล 1-0 ครับก็ยังไม่พร้อมเมื่อวานนี้ก็ใช้เอริกาเซียลงสนามเควินเดอบรอยอีกอเมริกลาป๊อกอีกครับโอ้โหเรียกได้ว่า list อาการบาดเจ็บของเรือใบสีฟ้าเนี่ยยาวมากเลยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าทางเป๊ปจะมีการแก้ไขสถานการณ์อย่างไรนะครับปิดท้ายกันที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันนิดนึงครับ เสือใต้บาเยิร์นแชมป์เก่าโอ้โหโหดเหี้ยมครับสมราคาเต็งแชมป์แล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วยเมื่อวานนี้นะครับแม้ว่าจะไม่มีรอยซาเน่ไม่มีแซนนาบรีที่ติดโควิดเนี่ยซาเน่ก็บาดเจ็บอยู่แต่แผนของฮันซี่ฟลิกส์ก็คือโทมัสมุลเลอร์ยืนทางไปด้านข้างครับแล้วโกลงแตงโตเลโซขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกข้างหน้ามีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ด้านซ้ายเป็นคิงลี่สโกมันครับสรุปเลย บาเยิร์นโหดมากยิงแอตเลติโกมาดริด4-0 ที่น่าเหลือเชื่อเลยก็คือภาพที่เราได้เห็นตราหมีมาโดยตลอดในยุคของเอลโชโลหรือว่าดิโก้ซิมิโอเน่ครับก็คือเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดี มีความระเบียบวินัยเล่นได้อย่างเข้มข้นในเรื่องของเกมการป้องกันทุกรูปแบบ แต่ก็ยังเสร็จแล้วก็ต้านทานความยอดเยี่ยมความแข็งแกร่งของเสือใต้ไม่อยู่ครับ นี่แหละครับคือความโหดเหี้ยมมากๆของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เมื่อวานนี้คิงลี่สโกมันก็ซัดไป2ครับโกลงแตงโตลิโซซัดไป1เลออนโกเลสกาก็ซัดไป1ยิงไป4ประตู เป็นรอบที่20แล้วนะครับในยุคของฮันซี่ฟลิกที่เสือใต้ยุคนี้ ยิงคู่แข่งได้มากถึง4ประตูขึ้นไปครับแล้วสิ่งที่ได้เห็นครับก็คือว่า เวลาที่เสือใต้ใช้งานใครเล่นตำแหน่งตรงไหนวางบทบาทอะไร เล่นดีกับทั้งทีมครับ ปีนี้ก็ถือว่ายังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงครับอาจจะมีหลุดเกมเดียวก็คือหลุดเกมที่แพ้กับฮอฟเฟนไฮม์ แต่นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ฮันซี่ฟลิกเองก็ปรับปรุงเรียบร้อยครับข้อผิดพลาดต่างๆเขาผ่านการแก้ไขมาหมดแล้วแล้วก็เอาชนะตราหมีได้อย่างหมดจดนะครับ บอกเลยนะครับว่าในรอบต่อไปใครเจอบาเยิร์นหนักแน่นอนมีอ้วกแน่นอนฮะเพราะว่าบาเยิร์นชุดนี้แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ เอาละนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องทางนี้ยินดีต้อนรับนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นที่ของแฟนบอลทุกสโมสรนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ